สวัสดีครับซุมื้อกับพ้อกับรายการภาษาไทยถิ่นอีสาน ซึ่งผมธีระพงษ์ โสดาศรี อดีตอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ สิมาเว้า มานำเสนอภาษาไทยถิ่นอีสานให้ท่านได้ฟังกันครับ
สภาวะโลกร้อนในซุมื้อนี้ก็เกิดขึ้นทั่วโลกครับ ก็มีจากหลายสาเหตุครับ เฮ็ดให้ฝุ่น PM 2.5 เนี่ยครับ ได้เกิดผลกระทบต่อสุขภาพร่างกายของพี่น้องทั่วโลกเลยก็ว่าได้ทุกประเทศ ก็เลยต้องมีการรณรงค์นะครับ บ่ให้เกิดฝุ่น PM 2.5 บ่ว่าสิเป็นเครื่องยนต์กลไก บ่ว่าสิเป็นพวกโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆ เหล่านี้แหละนะครับ ก็ต้องซอยกันครับ เว้าเรื่องไง่แล้วนะครับ ไง่นี่ครับ ก็มีอยู่สองความหมายเด้อครับท่านผู้ฟังครับ ความหมายแรกของคำว่าไง่นี่ครับ ก็หมายถึงเป็นคำนาม แปลว่าขี้ฝุ่นครับ ขี้ฝุ่นครับ เนี่ยมันไง่ครับ บ้านนอกคอกนาซุมื้อลางหม่องนี่ครับ ยังเป็นฝุ่นอยู่เด้ครับ บ้านเฮือนนี่ พอรถผ่านไป โอ้ แดงเบิดครับ สระผมย้อมผมอยู่ตลอดเวลาครับ ย้อนว่าขี้ฝุ่นหรือว่าไง่เนี่ยนะครับ มันฟุ้งกระจาย ลางหม่องถึงกับเขียนเลยว่า ขี้ฝุ่นเด้อ ระวังไง่เด้อ ไอ้หยังประมาณนี้ ไง่ที่สองครับ ไง่คือกันครับ เป็นคำกริยาครับบัดนี้ หมายถึงฟุ้งกระจายเด้อครับ หรือว่าปลิวว่อน เช่น ขี้ดินไง่ง่องเนี่ยครับ กับฝุ่นฟุ้งกระจายคือกันครับ ฉะนั้นเฮาก็สิต้องซอยกันนะครับ เฮ็ดให้โลกของเฮาน่าอยู่น่าอาศัย ถ้าหากว่ายังบ่ทันมีการลาดยางก็เอาน้ำมาหด หรือว่ารถก็แล่นช้าๆ นะครับ บ่แม่นว่าเฮ็ดให้ไง่ขึ้นแล้วก็สิเดือดร้อนกันไปเบิด หรือว่าฝุ่น PM 2.5 ก็อยู่สู่ให้มันมีครับในบ้านเฮานี่ นี่คือความหมายของคำว่าไง่ครับ สรุปให้ฟังง่ายๆ ว่าไง่มีสองความหมายเนาะ จั่งที่เว้าให้ฟังนั่นละ ความหมายแรกก็เป็นคำนามหมายถึงขี้ฝุ่น ความหมายที่สอง ไง่เป็นคำกริยา หมายถึงฟุ้งกระจาย ปลิวว่อน นี่ครับ
พ้อกันใหม่กับรายการภาษาไทยถิ่นอีสาน และผมธีระพงษ์ โสดาศรีในมื้อต่อไป สำหรับมื้อนี้สำบายดีครับ